มะพร้าว เจ้าสัว
มือที่สามเขาไม่มีหรอกเขาก็ลือกันไปอย่างเงี้ยเขาไม่มีจริงๆแล้วแม่ไม่รู้นะว่ามันมีเรื่องนี้ไปจริงๆครอบครัวก็เอา
ค่ะ ค่ะ
happy อ่ะเขาก็มาที่บ้านแม่ก็มาคุยดีลูกบ้างแล้วก็สามีเขาตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่พูดถึงมือที่สามเลย
เออ
ไม่เห็นมีนี่
งงไหมคะพอมีข่าวนี้
งง ก็เนี่ยหนูยังถามพวกเมื่อก่อนแม่ไปก็พอมีข่าวปุ๊บแม่ก็งงมากเลย
ค่ะ
เขา ไม่มีมือที่สามอ่ะรับรอง
เออ
พี่ตั๊กเคยมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นปัญหากันไหมคะในครอบครัว
ก็ไม่มีนะเขาก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรแต่เขาปรึกษาเรื่องลูกมากกว่าเรื่องลูกมากกว่าแม่เคยพูดว่า แต่งงานไปแล้วฉันห้ามแล้วว่า อย่าเพิ่งแต่งเลยยังทำงานได้อยู่แต่นี้ในเมื่อเขาแต่งไปแล้วก็โอเคเป็นหน้าที่ของเขาแล้วใช่ไหมเป็นหน้าที่ของเขาหมายถึงว่าแม่ก็ไม่ว่าอะไรแต่แม่บอกว่าถ้าหากปรึกษาเรื่อง ทุกข์ๆอ่ะ อย่าปรึกษาแม่แม่ไม่ชอบเพราะแม่สุขภาพก็ไม่ดีแล้ว ถ้าปรึกษาความสุขอะว่าอย่างงู้นอย่างนี้ว่าลูกไปพัฒนาไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแม่ดีใจแต่ถ้าความทุกข์อะอย่ามาปรึกษาแม่ เขาก็ไม่เคยปรึกษาแม่เรื่องเขาทุกข์แล้วก็แม่ก็ไม่รู้ด้วยไม่เห็นเขาทุกข์ไม่เห็นเขาเดือดร้อนอะไรมากมายนักหนา
พอมีข่าวนี้แม่ได้คุยกับน้องตั๊กไหมคะว่ายังไง
ก็คุยเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกแม่หนูวีนไปเองอ่ะหนูแบบนั่นไปเองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณบุญชัยเป็นคนดีมากนะแล้วเขาผู้ใหญ่แล้วอ่ะเขาก็ทำบุญเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านพอเขากลับบ้านปุ๊บเขาก็กลับตรงเวลาถามว่าเขาไปค้างคืนที่ไหนก็ไม่เขากลับตรงเวลาไหม
ค่ะ
ไม่ก็กลับตรงเวลาทุกอย่างไม่ตรงไหมไม่ตรง ก็คือตัวเองเขาพูดไปเองตั๊กพูดไปเอง
อ๋ออย่างล่าสุดเหมือนมีกรณีไลน์ปลอมขึ้นมาแล้วเขาไปแจ้งความมันยังไงคะคุณแม่
ไม่ อ่า ไอ้ลายปลอมแม่ไม่รู้นะแต่ก็มันก็มีจริงแต่เขาก็นั่นให้ดูว่า แม่ถามว่าถ้าตั๊กจริงๆอ่ะตั๊กจะประจานถ้าเรื่องจริงอ่ะตั๊กก็จะประจาน ผัวขนาดนั้นเหรอพูดถึงนะอาจจะประจานสามีจะอะไรเงี้ย ทำไมเขาเก็บไว้ในใจไม่ดีเหรอเขาจะเขียนไปทำไมให้คนก็รู้ว่าเขาอยู่ในที่สว่างจริงไหมแต่ถามว่าตั๊กเขาไม่ได้เขียนเองหรอกถ้าปลอมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครปลอมอีกใช่ไหมมันก็ไม่เป็นจริงสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตั๊กกับเจ้าสัวมีการจัดการยังไงเกี่ยวกับคนที่ปล่อยไลน์ปลอมออกมาไหมอะ
เขาแม่ก็บอกเขาว่าเฉยๆไว้ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ทำเราก็อย่าไปเดือดร้อน
ค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะกับน้องข้าวหอมนะคะเจ้าสัวหลงหลานขนาดไหนคะ
แหมลูกเขานะเรายังหลงเลย <laughs> เรายังหลงเลยว่าเออนี่เป็นหลานที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กฉลาดด้วยเขาเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ต้องหลงเป็นของธรรมดา
ดูเขา happy ปกติดี
โอ้โหทุกอย่างยิ่งกว่าปกติพอมีข่าวนี้นี่เขายิ่งรักลูก <laughs> รักภรรยาเขามากขึ้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะคุณตั๊กบอกว่าอยากจะมีลูกแค่คนเดียวแต่ส่วนคุณยายอยากมีหลานเพิ่มมากกว่าหนึ่งคนไหมคะ
ฉันอยากมีผู้หญิงก็ให้สวยเหมือนแม่นะอะไรเงี้ย <laughs> ใช่เพราะว่าเขาธรรมชาติเหมือนทุกอย่างก็อยากให้เหมือนตั๊กแต่ทีนี้เขาบอกว่าหนูก็ยังไม่อยากมีอะไรอย่างเงี้ย
เออแสดงว่าอยากมี
ไม่รู้ว่าเขาจะมีอีกไหมแต่เขาบอกตอนนี้ว่าเขายังไม่อยากมี
คุณแม่หลานเป็นไงบ้างคะตรงนี้
อุ๊ยตอนนี้น่ารักมากแล้วเรียกยายได้ละ
เออ
เขาแม่ก็ถามว่ายายไหมก็ชี้ยายแล้วเรียกยาย
พัฒนาการ
โอ้เด็กคนนี้พัฒนาการไวมากแล้วว่าเป็นเด็กที่ฉลาดมากอะไรอย่างเงี้ย
มีเห็นแวว
คุณแม่มีแบบ
เห็นแววไหมคะเข้าวงการ
ช่วย
พ่อเขาคงห่วงอ่ะคงไม่ได้นะเออ แต่คงแบบ ไม่รู้สิแล้วแต่เขาชอบให้เขาโตก่อนไอ้อย่างเราไปบงการชีวิตเขาไม่ได้มากกว่า
อย่างเรื่องข่าวเรียกว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับครอบครัวเขาเลย
ไม่มีหรอกไม่ได้แอมเขามากกว่า <laughs> เออไม่ได้มากกว่าแบบว่าเขาไม่ใช่แบบว่าวัยรุ่นน่ะใช่ไหมเขาผ่านมาเยอะแล้วอ่ะเขาก็ถือว่าเฉยๆแต่ตั๊กอ่ะเขาเพิ่งมีครอบครัวเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขาก็ เดือดร้อนเดือดแค้นไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรถามว่ามีอะไร หนูยังไม่ได้มีอะไรเลยแต่รอบข้างอ่ะเขาเพียงแต่คุย แล้วบอกอ่ะ ในเมื่อเราเขาคุยถ้าเราไม่เห็นแก่ตาหรือรู้แก่หูเนี่ยเราก็อย่าไปเชื่อใครแม่ก็พูดอย่างนี้เออก็แค่นั้นก็คุยกันแค่นั้นคือมันไม่จำเป็นอะไรต้องคุยกันมากอ่ะเพราะว่า เรื่องที่มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงไงลูกมันก็เลยไม่คุยกันมาก
หลายคนชอบแบบจับโยงประเด็นในอดีตที่เจ้าสัวเคยแบบเป็นคนเจ้าชู้ขึ้นมาแบบเป็นประเด็นสร้างความร้าวฉานในครอบครัวอย่างนี้แม่รู้สึกยังไงบ้าง
แม่เคยสอนเขาว่าเราจะพูดถึงปัจ ที่ผ่านมา คืออนาคตเนี่ยเราไม่ต้องเราคิดของเราว่าวันเนี้ยเราคิดวันนี้พรุ่งนี้เราคิดพรุ่งนี้แต่อย่าคิดว่าที่ผ่านมาคนเราอ่ะมันมีอดีตด้วยกันทั้งนั้นอ่ะลูกอดีตดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองแต่ถ้ามัวไปฝังอยู่กับอดีตเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงใช่ไหมให้เขาคิดปัจจุบันดีกว่าอย่าไปคิดอดีตเคยสอนเขาแบบนี้เองอืม
คุณแม่มีแยบแยบเจ้าสัวไหมคะว่าจริงไหมตามข่าวหรือแซวๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่แม่เป็นคนที่ไม่พูดเล่นกับเขาแต่แม่จะเขาก็จะเป็นคนบอกแม่เองว่าผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกผมผ่านมาเยอะอีกอย่างหนึ่งวันอาทิตย์เนี่ยผมก็ไปสวดมนต์นะถ้าผมหยุดแล้ววันเสาร์เนี่ยผมก็อยู่กับลูกกับประจำถ้าหากว่าไปทานข้าวข้างนอกกันบ้างพ่อแม่ลูกเนี้ยเออโอเคแต่วันอาทิตย์เนี่ยขอครึ่งวันเขาไปสวดมนต์ที่วัดครึ่งวันแล้วอีกครึ่งวันเนี่ยเขากลับมาดูลูกแล้วก็เขาจะเมื่อยแล้วเขาก็เรียกหมอนวดไปนวดที่บ้าน
ค่ะ
แค่นั้นเอง แล้วถามว่าธรรมดาเขาก็จะกลับ2 ทุ่มนั่งสมาธิที่บริษัทเขานั่งแล้วเขาก็กลับ2 ทุ่มตรงเป๊ะตรงเป๊ะตรงเป๊ะอย่างเงี้ยแล้วเขาไปไหนอ่ะ แล้วจะถามเขาทำไมอ่ะไม่ถามหรอกเพราะแม่เห็นเขาทำก็ รู้แล้วไม่อยากถามจะ คือคนเราไม่ได้เป็นความจริงจะถามเขาว่า ระแวงเหรอเจ้าเขาไม่ได้ทำอ่ะใช่ไหมเราก็ไม่เห็นระแวงแต่เขาสามีภรรยากันเขาก็ต้องถามเป็นของธรรมดาใช่ไหมเรื่องคนนู้นมาพูดคนนี้มาพูดโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง มันหลายอย่างที่ตั๊กคิดใช่ไหมแต่แม่เป็นคน ไม่คิดเลยแม่บอกอุ๊ย จะไม่คิดแหละไม่ต้องมาคุยเขาเขาไม่เห็นเจ้าชู้อะไรตรงไหนเลยคนเขาผ่านมาเยอะแล้วใช่ไหมลูกเขาจะมาเจ้า แหมถ้ารุ่นเดียวกันอะแม่มานั่งพูดเหรอ
คุณแม่คะ
นี่มันคนละรุ่น
ที่บอกว่าไล่แม่บ้านออกจริงป่ะคะ
คือ แม่บ้านเนี่ยแม่จะบอกให้ฟังว่าเขารักแม่บ้านคนนี้มาก แต่แม่บ้านคนนี้คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันลิ้นกับฟันอ่ะมันก็เถียงกันธรรมดาใช่ไหมเถียงกันทีนี้แม่บ้านเนี่ยเขามีลูกหมายถึงเขาท้องทีนี้ตั๊กก็ให้อยู่ที่บ้านโอเคเลี้ยงลูกอะไรอะไรอยู่ที่บ้านทีนี้เขาก็เอาลูกไปที่ต่างจังหวัดให้แม่เขาเลี้ยงทีนี้แบบว่าเขาก็ต้องดูลูกเขาบ้างทีนี้ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ว่าแหมสนใจลูกเขามากแล้วไม่สนใจเขาหอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รักด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ความเป็นแม่ไงก็ห่วงว่า คือดูลูกเขาไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเขาแต่ถามว่าเขาก็ไม่ได้ไล่หรอกก็คือหมายถึงงอนกันอะไรอย่างนี้เนี่ยไอ้ไล่อะเขาไม่ไล่หรอก
ก็คือเหมือนให้แม่บ้านกลับไปดูแลลูก
ไปดูแลลูกถ้าหากว่าลูกโตหรือว่าลูก หมายถึงแข็งแรงดีเงี้ยก็กลับมาได้แต่ถามว่าไล่เขาไม่ได้ไล่เขาไม่ได้ไล่
อย่างเรื่องไลน์นี่คือเขายอมรับปะคะว่าเขาเป็นคนทำจริงๆเรื่องไลน์
เขา
แม่บ้านนะคะ
ก็ยังไม่ได้ติดต่อเขาไงเขายังไม่ได้ติดต่อเขาเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด ก็ยังไม่ได้ติดต่อว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็ทะเลาะกันอ่ะแล้วก็เลี้ยงก็หอมมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมแม่ก็คิดว่า เขาคงไม่นั่นหรอกเขาความผูกพันไงมันก็ยังรักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคแล้วมันคือก่อนหน้านี้เขามีปัญหากันก่อนหรือเปล่าคะกับพี่ตั๊กกับแม่บ้านนะคะ
ไม่มีปัญหา ทีนี้ไม่มีปัญหาอะไรกัน ก็วันนั้นเขาเรื่องของเรื่องอ่ะมันเริ่มต้นจากเขาไปบวชกับแม่ตั๊กอ่ะที่วัดปากน้ำเขาไปบวชแล้วทีนี้เขาบอกว่าพี่ช่วยพาเขาหอมมาที่วัดหน่อยเขาก็คิดถึงลูก แล้วทีนี้เขาบอกว่านอนหลับว่าโอ๊ยพี่ทำไมไม่พาลูกมาก็เลยเถียงกันแค่นั้นแหละแค่เนี้ย
คุณแม่มีเป็นห่วงเขาเรื่องการใช้คำพูดเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เรื่อง นี่เป็นห่วงมากเพราะตั๊กมันแบบว่า พูดจา แบบว่ายังวัยรุ่นอยู่ไงหมายถึงเฮลเฮลอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบ รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดีจ๊ากเป็นคนใจดีแต่ทีนี้คนเราแบบบางทีคำพูดเนี่ยมันพูดดี มันก็โอเคนะ คำพูดเนี่ยมันเหมือนกันแต่พูดดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองแต่ทีนี้ตั๊กเป็นคนที่พูดจาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยคนบางคนก็บอกอุ้ยตั๊กเป็นอย่างนี้จะไม่รู้ใจแต่ถ้าเขารู้ก็ไม่มีอะไรหรอกตั๊กเป็นคนใจดี
เรียกว่าเคลียร์ไร้มือที่สามแน่นอน
โอ้ยไม่มีไม่มีแม่รับรองได้ว่าไม่มีแน่นอน
ค่ะคุณแม่ได้ไปเยี่ยมหลานบ่อยไหมคะ
แม่ไม่เคยไปแต่เขาพามาที่บ้านเพราะว่าแม่เป็นคนที่แบบว่าชอบไปทำบุญชอบไป เพื่อนชวนอะไรไปงานอะไรก็ไปอย่างเงี้ยแต่ถามว่าแวะไปที่บ้านแม่ขี้เกียจไปไงแวะบ้านเขาต้องมียามต้องมีอะไรต้องหลายขั้นตอนเงี้ยคือแม่ ไม่ชอบอยู่ที่บ้านแม่ก็อยู่กันกับเด็กแค่ที่แม่เลี้ยงไว้2 คนแล้วมีแม่บ้านอีก3 คน มันสบายกว่ากันเยอะไงแล้วทีนี้เขาก็คิดถึงแม่นะมาหาแม่อะไรเงี้ยเขามาวันเว้นวันบางทีมา3-4 วันติดๆอย่างเงี้ยบางทีมามากบางทีก็รำคาญไงเพราะรำคาญบางทีเขาก็ดุลูกลูกเขาก็ร้องไม่ได้พอร้อง ร้องเด็กมันก็ต้องร้องบ้างอะเนาะเออมันก็ต้องร้องบ้างของเออให้เด็กร้องบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย มันเอ๊ะไม่ได้อะไรอย่างงี้ฉันไม่เคยเลี้ยงลูกอย่างนี้ไงฉันเคยเลี้ยงแบบเออร้องก็ปล่อยร้องไปจนแบบเหนื่อยก็เงียบ
ค่ะ
แต่นี่ไม่ใช่อ่ะคือว่าโอ๊ยเลี้ยงอย่างนี้เรารับไม่ได้อะไรเงี้ยเออเขาก็บางทีเราพาเขาก็ไปอย่างเงี้ย
คุณแม่มีเป็นห่วง
คือไม่ เพราะว่าถ้าเรามัวเป็นห่วงเขาเขาก็ไม่โตสักที ให้เขาโตมั่งให้เขาช่วยตัวเองให้เขารู้ผิดรู้ถูกมันอย่างเงี้ยมันดีกว่าถามว่าตอนนี้เป็นห่วงตัวเองมากกว่าว่าเออสุขภาพเป็นยังไง <laughs> อะไรอย่างนี้แต่ถามว่าเป็นห่วงเขาไม่เขามีสามีคอยบอกคอยเตือนคอยสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยสามีเขาดีอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงกันเองแต่ฉันไม่เป็นห่วงแล้ว โอเคไหม
เคลียร์ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ จ้ะ